สวัสดีค่ะ มาพบกับบ้านสวน Family นะคะ นี่เป็นช่วงเย็นๆค่ะ วันนี้เหมือนอากาศ เหมือนฝนจะตกเลยค่ะทุกคนเย็นวันนี้
ผมว่าจะมือจะมีรถเข็นตัวเต้านะ
พ่อบ้านจะไปไหน
ไป ใส่ ถ่ายหาปลาหน่อยครับ
หาอาหารเย็นเหรอ
หาอาหารเย็น กินก่อนวันนี้
ลมแรงค่ะ บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลยค่ะ เดี๋ยวไปหากับข้าวกันนะคะทุกคน เดินเข้าสวนเหมือนเดิมค่ะ รอดูค่ะทุกคนว่าเราจะได้อะไร เดินหากับข้าวมื้อเย็นค่ะ ลูกสาวบอกอยากกินทอดมันหัวปลีค่ะ ว่าจะเดินไปดู มันจะมีหัวปลีไหม เพราะเมื่อวันก่อนก็เอาไปใส่ไปแกง ช่วยหน่อย ถือหลายอย่างเหลือเกิน อารมณ์ดีค่ะ พ่อบ้านอารมณ์ดี อารมณ์ดีขนาดนี้จะได้ปลาไหมเนาะ มาถึงแล้วค่ะ บ่อเก่าบ่อเดิม ทำ ใส่เหมือนพ่อใส่เหรอ
ใช่ เมื่อเช้าดูแล้ว ง่าย
<chuckles> ขี้คุยเนาะ
เย็นมาเราจัดการเลย
ไปแล้วค่ะ เขาบอกว่าเขาดูแล้ว ดูพ่อทำแล้ว ครั้งแรกของพ่อบ้านเรานะคะ ไม่เคยทำอะไรแบบนี้ค่ะ ถอนสายบัว ยังถอนไม่เป็นกันเลยค่ะทุกคน แต่เราก็เรียนรู้นะคะ สิ่งไหนเราทำไม่ได้เราก็พยายามเรียนรู้หัดทำกันเนาะ มันถนัดคนละอย่างนะคะ <chuckles> คนทำเป็นอาจจะแบบมองแล้วขัดตาหน่อยนะคะ จะได้ไหมเนาะ ลุ้นด้วยกันนะคะทุกคน ว่าพ่อบ้านเราจะหากับข้าวได้ไหมวันนี้ หากับข้าวไม่ได้ไม่ได้กินเด้อ เขาบอกเขาดูวิธีทำจากตาไปแล้วค่ะ ลมแรงแรง เมื่อคืนเนี่ยค่ะ ช่วงกลางคืนน่ะเขียดกบร้องโห เต็มทุ่งนาเลยค่ะ เพราะว่า มันได้น้ำค่ะ น้ำจากอ่างเก็บน้ำที่เขาปล่อยมาค่ะ มันเข้าทุ่งนาเรา กบเขียดนี่ดีใจใหญ่เลย ฟังเสียงกบเขียดนอนสบาย นอนเพลินเลยค่ะทุกคน บรรยากาศดีดี ถ้าวันนี้ฝนตกอีกคงจะแฮปปี้มากเลยค่ะ กบเขียดได้น้ำฝน เดี๋ยวเราใส่มองไว้แล้วเราก็จะไปเอาหัวปลีค่ะ เอาหัวปลีไปทอดมันให้ลูกสาว ไปเลยเดี๋ยวตามไป ตอนนี้เรากำลังเดินไปหาหัวปลีนะคะ ใส่มองทิ้งไว้ค่ะ สักพักเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้ปลากันไหม หัวปลีอยู่ตรงไหนเนาะดูสิ อยู่แถวนี้มีไหม ดูต้นมะละกอค่ะ เออใช่ๆอันนั้นเอาได้ เนี่ยค่ะ เอาหัวปลีไป
เอาเลยนะ
เอาเลย ตอนนั้นตุ่มก็ทำของตุ่มมือเดียวนี่แหละ
โอ้โห ลงแล้วครับ
อันนั้นจะตกน้ำไหมอ่ะ
แน่นอน
มีอีกหัวหนึ่ง
ได้แล้วครับ ดีมา
โอ้ยตกเครือเยอะเนาะ เอาหัวนี้ด้วยพ่อจะต้องกระชากมาทางนี้ด้วยล่ะ
แน่นด้วยเอาลงได้มันไม่จม มันมีหญ้าเต็มเลย
คนน่ะเอายาก ถ้ามันลงไปน่ะ
ลงได้อยู่มีหญ้าอยู่ เอานี่นะ
ใช่
เฮ้ยชุบ ลง
โอเค ตกไหม ตกน้ำไหม
เฮ้ยจุบ
กับข้าวอยู่รอบบ้านจริงๆค่ะ ถ้าเรามาอย่างเงี้ยเราไม่ต้อง
ใส่อยู่ใส่
ไปหาซื้อกับข้าวเลยค่ะ ดัดแปลง
มาแล้วครับ
หัวปลีก็ทำได้หลายอย่าง แต่วันนี้จะทอดมันค่ะทุกคน ไปดูปลาสิ จะได้ไหม อันนี้ดอก มะพร้าวน้ำหอมค่ะ สวยไหมคะ วันนั้นที่เรามาเขายังไม่ออกดอกแบบนี้เลยค่ะ อุ้ยเพิ่งเคยเห็นชัดๆค่ะทุกคน สวยจังเลย ดูค่ะ มาลุ้นกัน เดินมาแล้วยังไม่มีสักตัวเลย มันต่างกันมากเลยกับที่ตาใส่ไว้น่ะ มีสักตัวไหมอ่ะ สงสัยจะไม่ได้กิน สงสัยจะไม่ได้กินมื้อเย็นแล้ววันนี้ นิ่งแล้วค่ะทุกคน ไม่มีปลาเลย
นิ่งสนิทครับ โอ้แต่จะมาได้ตรงนี้นะครับ
กี่ตัว
3นะครับ
อ๋อ ยังได้กินอยู่ค่ะ 3 ตัว
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวตุงแบกไปเอง <laughs> ยายได้อ้อยมา
หักโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเลยครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะบ้านสวนของเราจะถ่ายทอดวิถีแบบบ้านๆนะคะทุกคนให้ทุกคนได้ดูนะคะ